โหโอ้โห
เออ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 
โอ้โหเวลาเรียนฟิตเหมือนตอนไปเที่ยวอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยอ่ะ
โอเคไป
<laughs> วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเวลากลางคืน
กลางคืน
ถูกไหมคะเพราะว่า แม่สอนน้องผาอ่านเวลากลางวันไปจบแล้วใช่ไหมคะ
แต่ก็ทบทวนด้วยนะครับ
แต่วันนี้ให้ทบทวนกลางวันและฝึกอ่านกลางคืน
ใช่
เริ่มซับซ้อนขึ้นมาอีกไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะ
ไหวครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่จะเซตเวลากลางคืน สัก2ข้อก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแบบทั้งกลางวันกลางคืนอ่ะให้อ่านค่ากลางคืนนะ
โอเค
อ่ะกลางคืนเท่าไหร่
กลางคืน
อ่ะแม่เซตละอ่านเวลากลางคืนนะข้อนี้เวลากลางคืนนะ
กลางคืน
ขณะนี้เวลา
ขณะนี้เวลา 23:40 นาทีครับ
ถูกต้องกลางคืนกลางคืนอีกสัก
หนึ่งข้อ
2-3 ข้อ
โอเคสองข้อนะครับ
อ่ะกลางคืนขณะนี้เวลา
ขณะนี้เวลา
ตีเท่าไหร่
ตีสอง
ตรง
5 นาทีครับ
ถูกต้องค่ะอ่ะอีกสักข้อนะคะ
ฮะ ตื้อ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  ตื้อ
อ่า
มา
อ่ะขณะนี้เวลาเท่าไหร่
ขณะนี้เวลา
เวลากลางคืนนะ
ครับกลางคืน
ตีเท่าไหร่
ตีห้า ตีห้า 59ครับ
ถูกต้อง
ก็คือสิ้นสุดของกลางคืน
เก่งมากกลางคืนเราจะเริ่มอ่านตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึงตี 5:59 โอเคไหมคะส่วนกลางวันเราจะเริ่มจาก
9 ใช่ครับ
6 นาฬิกาจนถึง 17:59 นาที
ก็คือ6 โมงจนถึง 17 นาฬิกา
17.59 ก็คือตอนเย็นใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราเริ่มกลางคืนก็อ่านต่อมาเลยก็เป็น 18 นาฬิกาจนถึงตี 5:59ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราจะอ่านทั้งกลางวันและกลางคืนพร้อมไหมครับ
ครับ พร้อมครับ
อ่ะพร้อมนะ พอแม่เซตนาฬิกาน้องผาอ่านได้ทั้งสองข้างนะคะลูกฝึกอ่านทั้งสองข้างมันจะได้ชิน
ครับ
ผาจับนาฬิกาให้แม่หน่อย โอเค จับไว้ให้แม่หน่อยนะ อ่ะขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะอ่านกลางวันก่อนค่ะ
กลางวันเหรอครับขณะนี้เวลา
อ่ะ กลางวัน
8:15 นาทีครับ10 นาทีครับ
เขียน
8:10 นาที
อ่ะกลางคืนขณะนี้เวลา
กลางคืนขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา 10 นาทีครับ
นาทีจะเหมือนกันถูกไหมคะยังยึดหลักเข็มยาวทีละ5เหมือนเดิมนะ5
ใช่ครับ
4 15 20นะไปเรื่อยๆ
เหมือนเดิม
ต่อไป ถ้ายังจำไม่ได้นับนะ
ครับ
ถ้ายังจำไม่ได้นับมา
นาทีก็เหมือนเดิม
นาทีเหมือนเดิมอ่ะ
นะครับ
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะกลางวัน
กลางวันขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา
9 นาฬิกากี่นาทีคะ
9 นาฬิกา
อ่านให้จบทีเดียวแล้วค่อยเขียนค่ะลูกฝึกอ่านทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวทีเดียวจบ
โอเคครับ 9 นาฬิกา 25 นาทีครับ
อ่ะเขียน 9 นาฬิกา 25 นาที ต่อไปกลางคืน
กลางคืน 21 นาฬิกา 25 นาทีครับ
ถูกต้องถ้าเรารู้นาทีแล้วมันจะง่ายละใช่ไหมคะ อ่ะ เริ่มโอเคยังเริ่มดีขึ้นไหม
โอเคละ โอเค